นี่เป็นบรรยากาศหน้าโรงงาน ผ้าใบเกือบหล่นหายอยู่นักเชือก จังหวัดราชบุรี โรงงานอาหารสัตว์ ก็สวัสดีครับผมพบกับเปเป้22ล้ออีกแล้วนะครับวันนี้เปเป้22ล้อนะครับ จะไปใส่อาหารวัวนะครับ ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ อำเภอปากท่อนะครับ เราจะพาไปดูบรรยากาศ การใส่อาหารวัวนะครับแล้วเราจะไปส่งกันที่อำเภอปากช่องนะครับ ฝากเพื่อนๆตามมาดูด้วยนะครับผม หลังจาก นะครับ ตอนนี้ใส่ตัวแม่เสร็จแล้วนะครับเราก็เจอปัญหา ถอยหลังแล้วไม่มีเสียงนะครับไฟเบรกก็ขาดนะครับ ผมก็เลยได้ตรวจเช็คดูนะครับรื้อสิครับ รื้อดูครับ นี่ครับฟิวขาดไปหนึ่งตัวนะครับ ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ใส่สินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จมืดพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะครับคืนนี้ยาวๆไปเลยครับ พักกันก่อนนะครับ ตอนเช้าก็เดินทางกันต่อ
มองเส้นทางที่เรากำลังเดินรับรู้ว่ามันยังไม่ไกล มองเส้นทางที่เรากำลังไปมันไกลจนแทบมองไม่เห็น มุ่งหน้าตรงฝ่าดงแห่งความเยียนยาม คำถามมากมายที่เราต้องเผชิญ บางครั้งกูเดินอย่างคนตาบอดกอดคอให้เพื่อนช่วยนำทาง วันที่ฉันอ่อนแอจนหมดแรงหันหลังก้มหน้ายอมรับมัน
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเขตอำเภอปากช่องแล้วนะครับเพื่อนๆครับ
มีใครบางคนเดินมาบอกกับฉันนั่นมึง
ข้างในก็จะมีหมู่บ้านมีร้านค้าเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะครับ ข้างหน้าเราเป็นทางรถไฟนะครับ เราจะลอดอุโมงค์รถไฟนะครับ แล้วเราก็จะ ขึ้นไปบนเขาที่มีวัดนะครับ อันนี้เป็นอุโมงค์รถไฟนะครับ ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จนานหรือยังนะครับเมื่อก่อนผมยังไม่เคยมาจุดนี้นะครับ ก็ทำสวยดีครับ พอสุดอุโมงค์แล้วมันก็จะเป็นวงเวียนนะครับผม เราก็จะเวียนนะครับเวียนนะครับเวียนวงเวียนแล้วเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นเขาไปนะครับ เวียนนิดนึงนะครับแล้วก็ขึ้นเขาตรงนี้นะครับ วันนี้ขึ้นเกียร์ 4นะครับ โอ้ ขึ้นไม่ไหวนะครับ โอ้จังหวะเกียร์มันไม่เข้าอ่ะ งานนี้แย่เลยเกียร์รถไม่เข้า ก็ได้ถอนต่ ครับ เนินมันชัน จังหวะเกียร์รถมันแข็งนะครับ คลัตช์มันหย่อนไปมันเวลาเราไล่เกียร์มันจะไล่ยากนิดนึง ขึ้นเนินชันนะครับ ขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับ รถหนัก เป็นถนนเล็กๆนะครับ ไม่มีไหลทางนะครับ ก็จะมีรถสวนไปมาอยู่ครับ ดูในภาพเหมือนไม่สูงเนาะ ดูในกล้อง ก็สูงอยู่นะครับเพื่อนๆดูจากข้างหลัง โอ้โห รถฟาร์มลมใหญ่มาก ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วนะครับ อีกประมาณ น่าจะประมาณ 4 หรือ 5 กิโลเมตรนะครับ จะถึง ฟาร์มนะครับ ขึ้นมาบนนี้มันสูงนะครับ ก็เหมือนเราอยู่บนเขาเลยครับ ที่เราปีนไต่เขาขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเขต ชุมชน โอ้ยมองไม่เห็น บางต้นไม้นะครับเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าฟาร์มนะครับ แยกมาอีกทีนึงนะครับ มีสวนทุเรียนด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แถวนี้เลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวนมนะครับ บ้านเขาใหญ่เดลี่เป็นรีสอร์ทเปล่าวะเนี่ย น่าจะเป็นรีสอร์ท มีรถ ขนนมดิบ จากฟาร์มนะครับ เต็มไปหมดแถวนี้ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงหน้าฟาร์มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจอดรถแล้วเราจะถ่ายบรรยากาศหน้าฟาร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้เรามาถึงหน้าฟาร์มแล้ว จอดรถตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อว่าให้เขาขยับรถกัน เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงนะครับ ฟาร์มเห็ด เอ้ย ไม่ใช่ฟาร์มเห็ดดิ ฟาร์มนงนุชนะครับ ฟาร์มนงนุชนะครับ เป็นฟาร์มเกี่ยวกับอาหารวัวนะครับ พาชมบรรยากาศรอบๆ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศตอนนี้เขาลงอาหารกันอยู่นะครับ สองรถเทรลเลอร์นะครับ ของเราต้องต่อสองรถเทรลเลอร์คันนี้นะครับ บรรยากาศที่นี่ลมแรงครับ อากาศหนาวนะครับ อยู่บนยอดเขานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดผ้าใบนะครับ ระหว่างที่รอนะครับ จะไปเปิดผ้าใบรอเขานะครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ขยับรถเข้ามาโรงสินค้านะครับ ถึงคิว ไม่ใช่ถึงคิวหรอก เขาสลับกันนะครับ เขาจะสลับ ที่เอาตามเบอร์ที่เขาต้องการนะ จะให้รถเทรลเลอร์คันนั้นถอยหลังออกไปก่อนนะครับ เอาเบอร์ที่อยู่จากรถเรานะครับ ระหว่างที่รอรถอีกคันนะครับ ลงอยู่นะครับ เราก็จะไปเดินเล่นนะครับ ไปเดินเล่นชมฟาร์มเขาสักหน่อยนะครับ ตรงนี้มีก้อนหิน ขอแอบดูบรรยากาศหน่อยนะครับ มีม้าด้วย ม้าหรือลา นี่ก็มีที่นั่งนะครับ โอ้ มีกระท่อม มีลำธาร โอ้ เป็นมุมพักผ่อนนะครับ เป็นมุมพักผ่อนของฟาร์มเขานะครับ จะพาไปดูบรรยากาศ โอ้ กระท่อมริมน้ำนะครับ เป็นกระท่อมริมน้ำ บรรยากาศก็ดีอยู่นะครับผม ตอนเช้าๆ เย็นๆ นะครับ กลับจากทำงานเหนื่อยๆ นะครับ ก็มาเล่นม้าโยกตรงนี้ได้ แล้วผมขอแอบดูพื้นที่รอบๆ สักหน่อยนะครับ อ้าว บันไดลงอยู่ตรงนี้ มีน้ำตกเล็กๆ มีน้ำตกเล็กๆ นะครับ นี่เป็นบ้านของเจ้าของฟาร์มนะครับ ขอแอบดูสักหน่อยนะครับ โอ้ ทำไว้สวยงามนะครับ มีเรือด้วย ช่วงนี้น้ำไม่เยอะนะครับ แล้วก็มาเดินเที่ยวเล่นนะครับ ผ่อนคลายนะครับ ตอนลงก็ลงง่าย ตอนขึ้นก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ <laughs> เนื่องจากอายุมากแล้ว ตรงนี้เป็นกระท่อมที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ครับ สำรวจบ้านเขามากเดี๋ยวเขาจะบ่น <laughs> เดี๋ยวเราไปเตรียมความพร้อมทำงานกันต่อ รถคันนั้นลงเสร็จ เราก็จะต้องถอยไปลงของต่ออีกนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอันว่าลงของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาดูนะครับ เปเป้22 ล้อนะครับผม ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มาติดตามกันต่อคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ